หากใครกำลังสนใจเติมเกมในราคาที่ถูกกว่า ผมขอแนะนำ Easycard คุณสามารถเติมผ่าน Facebook ที่มีผู้ติดตามได้ถึง สองหมื่นแปดพัน คน หรือเว็บไซต์ได้ สอง ช่องทาง เติมง่ายสะดวกรวดเร็วในราคาที่ถูกกว่าถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากใครสนใจเติมเกมสามารถ inbox มาที่ลิงก์ใต้คลิป หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมขวาบนของคลิป สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พบกับผม ChildPe นะครับเอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่เกม Cookie Run Tower of Adventure นะทุกคน ก็สำหรับตอนนี้ในโหมด เรด อามีโหมด rank เข้ามาใหม่นะทุกคนเป็น rank ที่ห้าบอกเลยว่าโอ้โหตอนนี้เดี๋ยวนะ ของเดิม rank สี่พายุสองลูก อันนี้ rank ห้าพายุเท่าไหร่ สี่ลูกโอ้โห อันเก่านี่ก็แทบจะ ขี้หดตดแหกกันแล้วนะทุกคน พอเจอ rank ห้าพายุสี่ลูกเลยเหรอ <laughs> เยอะไปไหมเนี่ย ก็สำหรับอ่า rank ห้าตอนนี้ก็จะมีการ กอบเขาเรียกว่าเก็บแต้มเพื่อแลก ไอตัวเจ้า super epic นะทุกคนก็คือ หกพัน แต้มนะทุกคน ซึ่งจะสามารถเก็บได้ตั้งแต่ rank สามขึ้นไปนะทุกคน rank สาม rank สี่ rank ห้า ซึ่งแต่ละ rank ก็จะเก็บแต้มสะสมนี่ก็จะต่างกันออกไปนะทุกคน บอกเลยว่า rank สี่กับห้าต่างกันยังไง สำหรับการ drop ของเปอร์เซ็นต์การ drop ของเท่ากันหมดเลย แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือการเก็บตัวเจ้าแต้มนั่นเองนะทุกคน แล้วบอกเลยว่าน่าจะยากอะ่ะ โอ้อันเก่านี่รู้สึก rank สี่ใช้พลังต่อสู้ สองหมื่นแปดพัน อันนี้ใช้ ใช้ขึ้นมาถึง สี่หมื่น เลยนะทุกคน ถือว่าเยอะพอสมควร แล้วก็บอสตัวนี้ ยังไม่เคยเจอไม่เคยไม่คุ้นเลยอะทุกคน คืออะไร ตายแล้วเหรอ อ๋อยัง โอ้โหเดี๋ยวนะ บอสมีกี่ตัวเนี่ย เดี๋ยวนะทุกคน รู้สึกนี่ก็จะไม่น่าใช่บอสหลักนะทุกคน บอสหลักอยู่ตรงกลาง ซึ่งมีบอสเล็ก บอสกลาง แล้วก็มีบอสใหญ่ โอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โห รู้สึกอ่าบอส รอบนี้น่าจะ โหดอยู่นะ โหดเลยอ่ะ โอ้โห ดูเลยทุกคน อ่ะ ถึงเวลาแล้ว บอสตัวกลางตาย ลงมาสักทีนะทุกคน <laughs> กูบอกเลยว่าในการ skill หลบนี่ ยากเหลือเกินสำหรับเจ้าบอสตัวนี้นะ โอ้พายุสี่ลูกเยอะเกินทุกคนหาทิศทางหลบไม่ค่อยได้เลย แล้วก็รู้สึกบอสของ week นี้น่าจะมี monster เยอะเกินนะทุกคนปกติจะไม่เคยเห็น monster เยอะขนาดนี้เลย skill บอสก็หลบยากด้วยไม่ใช่ง่ายเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนว่าในการสะสมแต้มแลกเจ้าตัว super epic เนี่ยคือต้องแลกยังไงนะทุกคนตอนนี้ ก็มีอยู่ ห้าพันเจ็ดร้อย แล้วก็ตอนนี้มีทั้งหมด หกพัน แต้มแล้วทุกคนก็น่าจะต้อง ของแดงของทองน่าจะออกรอบนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า อะไรจะออก super epic ขึ้นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนก็คืออย่างน้อย ยุคนี้เหมือนจะมีโอกาส drop ของง่ายขึ้นเจอของทองกับของแดงง่ายขึ้นนะทุกคน รอบนี้ก็มายก clan เลยนะทุกคน ตั้งแต่เกมเปิดมารู้สึกไอ้เจ้าตัวโหมด raid ตอนนี้น่าจะเจอบอสตัวที่สามบอสตัวที่สามนี่ก็คือ น่ารำคาญที่สุดเลยมั้ยเนี่ยทุกคน ไม่น่าจะสามแล้วนะอันนี้น่าจะสี่ป่ะ ตัวที่สี่ ตัวแรกเป็นตัว เจ้าตัวควายตัวหนึ่งแล้วก็มีสมุนของมัน ตัวที่สองเป็นอะไรเป็นตัวดอกไม้ตัวที่สามเหมือนจะเป็นลิงตัวที่สี่นี่เป็นตัว อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรกบหรือเปล่า แต่ตัวนี้น่าจะป่วนสุดแล้วทุกคน อ่ะลงก็ได้สักทีนะ สมุนก็เยอะเหลือเกิน เนี่ยทุกคนสมุนมันออกมาเรื่อยๆเลย ในการรักษาเลือดให้เต็มนี่บอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ทำยากมาก อ่ะเรียบร้อยอย่ามาดูกันว่าเราจะได้ ชิ้นของบัวแดนอะไรกันมาก นั่นไงเรียบร้อยกล่องม่วง การันตีใช่ไหมการันตีทองหรือแดง เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยว <laughs> ไม่เอะใจนะได้ของทองดีใจแต่ <laughs> เดี๋ยว ตัวละครยังไม่มีเลยงามไส้แหละทุกคน โอ้โหเดี๋ยวนะนี่ยังไม่ได้ทันจะเปิดตัวละครเลยทุกคน อือหือเหมือนบังคับให้เล่นเร็วๆนี้เลย ตัวละครที่มีอยู่ก็ไม่ออกนะทุกคน <laughs> มาออกตัวละครที่ยังไม่มีงามเข้าละ อือหือนั่นไงว่าแล้วตัวละครใหม่ งามไส้แล้วทุกคน ก็หลักๆประมาณนี้ทุกคนตอนนี้ผมก็กำลังทำเพจ Facebook ก็อย่าลืมมาช่วยกันกดติดตามด้วยทุกคนคลิปนี้ก็จบตอนนี้แล้วกันถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าคุณแกก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ